สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็ มาดูนะครับ นกนะครับมือปืนนะครับที่ กำลังฟักนะครับฟักไข่นะครับลูกเจ้าอ่างนะครับก็ครบกำหนด สิบสี่ วันด้วยกันนะครับ ก็เลยมาดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าไข่นั้นนะครับมีเชื้อหรือเปล่า นะครับหรือว่าเป็นไข่ที่ เน่าแล้วหรือว่ายังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เลยมาดูผลงานนะครับ ก็พอมาดูเสร็จปุ๊บก็เหลือบไปเห็นครับพี่น้องครับ เหลือบไปเห็นเปลือกไข่ นะครับนี่ นะครับแตกแล้วนะครับหนึ่งฟอง นะครับ แล้วก็เห็นนะครับเหมือนมีตัวอะไรดิ้นดิ้นอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง อ่าได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บเล็กๆอยู่นะครับผมหวังว่าคงไม่ใช่นกกระจอก <laughs> นะครับน่าจะแตกแล้วนะครับพี่น้องนี่ นะ ดูครับเดี๋ยวผมเอาอ่าเปลือกมาให้ดูครับพี่น้องดู นะครับนี่ นะครับแตกแล้วครับผมหนึ่งใบแล้วล่ะเห็นนะครับ อ่าอีกครึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับ นี่ นะครับแตกแล้วนะครับหนึ่งใบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวขออนุญาตน่าจะดูได้นะผมว่าเนาะ น่าจะไม่โดดรังนะมั่งเลยยังไงนะครับ เนี่ยครับเห็นดิ้นปุบปับปุบปับอยู่ <laughs> อยู่ในอ่า เนี่ยครับพี่น้อง อืมนี่ครับหนึ่งตัวแล้วนะครับ เห็นเห็นเลย นะ แต่ไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งนั้นจะจะออกมาหรือยังไม่ทราบเหมือนกัน นะครับหรือว่าจะได้ตัวเดียว นี่นะครับ ลูกเจ้าอ่างนะครับกับ แม่หลิวตัน นี่ โอ้โหครับผมถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับใน การเพาะนก นะครับอีกใบหนึ่งผมยังไม่เห็นนะพี่น้อง ยังไม่เห็นลูกนะครับหรือว่ายังไม่แตก ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า อ่ามันจะน่าจะไข่สลับกันนะเนาะเพราะว่า วันแรกอาจจะไข่ใบใบนี้อีกวันต่อไปอย่างเงี้ยครับก็จะไข่อีกใบหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ ก็ต้องรอดู นะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับผมก็ได้ซื้อนะครับเอ้าไม่กวนแล้วนะครับผมก็ได้ซื้อหัวอาหารไก่ครับผมมาไว้ให้กับ อ่าสำหรับ อ่า นกนะครับที่จะที่จะป้อนลูกนกนะครับ อ่าก็ ต้องขอขอบก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์รุ่งนะครับอาจารย์รุ่งสารคามนะครับที่ ท่านได้ บอกทุกอย่างเลยนะครับผมนะเพราะว่าท่านก็สายเพาะนกป่าร้อยเหมือนกันนะครับทั้งป่าร้อยทั้งลูกผสม นะครับท่านก็ได้แนะนำผมมาตลอด นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับเดี๋ยวว่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมฟาร์มนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ เนี่ยนะครับผมได้ซื้อนะครับได้ซื้อหวานไก่น้อยนะครับนี่มาให้ นะครับอาจารย์ลุงแนะนำเลยว่าให้ใช้นะครับให้ใช้เลยนะครับ ให้ใช้หวานไก่น้อยนะครับ เพราะว่ามันจะ คือพูดง่ายๆว่ามันจะแบบเนี่ยมันไม่แข็งเหมือนข้าวเปลือกกับเม็ดมิลเลต นะครับเพราะว่านกมันจะ ป้อนนะครับโดยการเอาไปเข้าไปในปากก่อนแล้วนะครับแล้วก็ ขย้อนออกมานะให้ลูกนกได้กิน นะครับเนี่ยอันนี้มันจะง่ายมันจะ คือมันโดนน้ำโดนอะไรมันจะนิ่มนะครับนกลูกนกก็จะกิน จะกินได้ ง่ายนั่นเองนะครับผมก็เลย จัดเลยครับผมนะเพื่อที่จะ ให้นกนะครับลูกนกนั้นได้โตเร็วท่านว่าโตเร็วนะครับโตเร็ว นะครับแล้วก็ท่านแนะนำว่าเตรียมไว้เลย นะเพราะว่านกอ่า เขาแขกนี่คือเขาจะป้อนทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นคำแนะนำดีๆนะผมก็เลยถามต่อว่าเอ๊ะมันกลางคืนด้วยเหรออาจารย์ว่าอย่างนั้นอาจารย์ลุงบอกว่าครับผมเพราะว่า นกเขามันจะป้อนลูกทั้งกลางคืนด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ไปหา อ่า อ่าเหมือนแบบว่าไปหาปุ๊บได้ปุ๊บแล้วก็มาให้ลูกเลยก็คือมันจะเก็บไว้ นะครับใน อ่ากระเพาะในลำคออะไรนะครับในตรงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยที่เก็บอาหารแล้วเขาก็จะขย้อนออกมานะครับลูกนกถึงได้โตเร็ว นะครับท่านบอกว่าอย่างนั้น นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นตัวเดียว นะครับเดี๋ยวรออีกพรุ่งนี้ครับรอพรุ่งนี้ว่าจะจะแตกอีกเพิ่มหรือเปล่านะครับถ้าไม่แตกก็น่าจะได้ ตัวเดียวหรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไป นะครับเนี่ยเราก็จะเตรียม นะครับหัวอาหารนะครับให้กับ นกนะครับส่วนนะครับนี่แหละพ่อแม่นะครับเดี๋ยวไปดูพ่อแม่ ของ คู่นี้ นะครับจะเป็นยังไงนะครับก็คือ ขึ้นอีกแล้วครับผมไอ้หลิวนะครับตัวหลิวนะครับผมก็ไม่กล้าแล้วครับทีนี้ ระแวงไปหมดเลยครับกลัวเขาโดดรังอีกนะครับ เอาเราจะถ่ายให้ดูสักแวบหนึ่งนะครับ อ่า อ่านี่แหละครับผม ก็ ขึ้นรังอีกแล้วกกอีกแล้วครับโอ้โหไข่เร็วมากนะครับ จริงๆผมก็แอบแอบมาดูอยู่นะครับแอบแอบมาดูอยู่แต่ว่าไม่ได้ดูแบบนาน นะครับก็มาส่องดูปุ๊บแล้วก็กลับเข้าบ้าน นะครับก็ประมาณสามวันครับ หลังจากที่ช่างมาทำเทปูนตรงนี้ นะครับนกก็ โดดรังนะครับโดดรังปุ๊บ นะครับผมก็ได้เอาไข่ออกมาให้กับนกเขาแขกนะครับมือปืนนี่ได้ฟัก นะครับจากนั้นผมก็มาดูว่ากี่วัน นะครับถึงจะออกอีกอาจารย์รุ่งว่าไม่นานครับไม่เกินอาทิตย์แน่นอน นะครับซึ่ง ก็ไม่เกินอาทิตย์จริงๆครับผมได้แค่สามวันครับสามวันน่าจะขึ้นไข่ใบแรก นะครับอ่าตอนนี้ก็ต้องขออภัยนะครับได้ถ่ายห่างๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่กล้า อ่าเข้าไปกวนเขานะครับกลัวเขาโดดรังอีก นะครับนี่นะครับไข่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ใบแล้วครับทีนี้ <laughs> ผมเป็นประวัติศาสตร์เลยครับไม่กล้าเข้าไปกวนเขาอีกแล้วนะครับ ก็ให้น้ำให้อาหารไปเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็ ต้องศึกษาไปครับได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับอ่าเผื่อมือใหม่เซียนใหม่นะครับเฉพาะสายป่าร้อยนะครับก็ได้ นะครับก็ดูคลิปผมนี่แหละนะครับผมก็จะ ให้ความรู้ไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยนะครับเพราะว่าหน้างานแต่ละคนนี่ เหมือนไปต่อนกนะครับมันไม่เหมือนกัน นะครับมันก็ เห็นนะครับประสบการณ์ต่างๆนะครับเนี่ยก็ต้องรอดูคอกที่สองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีเชื้อติดหรือเปล่าทั้งสองใบหรือเปล่าหรือไข่ฟองเดียวก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับเนี่ยเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าอ่างทำอะไรครับตอนนี้ <laughs> เดินวนไปวนมาอยู่ครับบินขึ้นบินลง นะครับอ้าวเขาไม่กวนนะครับผม ก็จะมาดูที่นกเขาแขกนะครับก็จะมาให้อาหาร นะครับก็คือเอา อาหารไก่น้อย นะครับเออผมลืมบอกผมลืมบอกไปนะครับ อ่าตอนแรกนะครับคอนเนาะผมเอาให้ อ่ามันมีคอนอยู่ข้างในกรงตรงนี้นะครับพอดี นกเขาแขกคู่นี้มันไม่มันไม่ยอมกก นะครับผมก็เลยเอาคอนออกเพราะว่ามันเกาะคอนตลอดเลยผมก็เลยเอาคอนออกปุ๊บนะครับพอเกาะคอนออกผมก็จับตัวเมียเนี่ยครับผมยัดเข้าในรังเลย <laughs> เป็นการบังคับเลยนะครับ อ่าพอยัดเข้าเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็กกเลยพี่น้องนะครับเขาก็อ่าเอาปากนะครับเคี่ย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 ไข่แล้วก็กกนะครับมาเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบสี่วันนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นการบังคับนะครับผมก็ไม่เคยได้ยินใครพูดให้ฟังนะครับผมก็เลยลองทำดูมันก็เข้าจริงๆครับ นะก็ถือว่าเป็น หน้างานแต่ละท่านแล้วกันนะครับผมเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมก็จะเอาอาหารไก่น้อยนะครับไว้ให้เลยนะครับเต็มที่ไปเลยนะครับบำรุงนก เขาแขกด้วยนะครับให้สุขภาพแข็งแรง นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ